เยอะมาก ตื่นเต้นมากวันนี้ 45 คำถามไม่ได้เก่งอังกฤษเลย ใกล้แล้วใจเต้นหนักเป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะ ฮัลโหล สวัสดีค่ะทุกคน คลิปนี้นะคะก็จะเป็นคลิปแรกของซีรีส์ Work and Travel ของเรานะคะ ก็คือเราเนี่ยจะไป Work and Travel 2023 ที่อเมริกาค่ะ ตื่นเต้นมากเพราะวันนี้จะเป็นวันที่เราจะได้สัมภาษณ์กับนายจ้างจากอเมริกา การสัมภาษณ์นายจ้างนะคะ ก็จะถือว่าเป็นด่านแรกเลยที่เราต้องผ่านไปให้ได้ก่อนที่เราจะได้ไปที่อเมริกานั่นเองค่ะ ก็คือถ้าทุกคนได้เห็นคลิปนี้ถ้าได้ดูคลิปนี้ถ้าเราได้ลงคลิปนี้ไปก็แปลว่าเราได้ไปนะคะ แต่ว่าถ้าเราไม่ได้ไปก็คือ เราจะไม่ได้อัพคลิปนี้ลง YouTube เลย วันนี้วันพฤหัสใช่ไหมคะแล้ววันจันทร์ที่ผ่านมา เขาได้มีการส่งอีเมลมาบอกเราว่า เราอ่ะจะมีนัดสัมภาษณ์ภายในสัปดาห์นี้นะ แต่ว่ายังไม่ได้ระบุวันก็คือแจ้งให้เราทราบเพื่อให้เราอ่ะได้เตรียมตัวไว้ก่อนค่ะ แล้วทีนี้วันนี้วันพฤหัสเมื่อวานวันพุธก็คือเราได้รับอีเมลแจ้งว่าเราจะมีสัมภาษณ์วันที่ 16 นะ ก็คือวันพฤหัสคือวันพรุ่งนี้ เราก็แบบตกใจมากว่าแบบเฮ้ยพรุ่งนี้เลยเหรออะไรอย่างนี้ แต่ก็ยังถือว่าดีว่าเขาแจ้งรอบล่วงหน้าแล้วว่าภายในสัปดาห์นี้ แต่เราก็ไม่คิดว่ามันจะไวขนาดนี้ แทบจะแบบว่าเตรียมตัวแทบไม่ทันเลย แล้วก็ตื่นเต้นมากวันนี้ในอีเมลที่พี่เขาส่งมาให้นะคะ ก็จะมีรายละเอียดชื่องานเรา แล้วก็ชื่อคนที่เราจะได้สัมภาษณ์ด้วย แล้วก็มีใครสัมภาษณ์รอบเดียวกันกับเราบ้าง ก็คือของเรามีสัมภาษณ์ทั้งหมด 5 คนนะคะ เราเป็นคนที่ 4 แต่ว่าไม่ได้สัมภาษณ์พร้อมกันนะ ก็คือจะเป็นคนละ 10 นาทีก็จะเรียงลำดับคิว ใช่ค่ะ แล้วก็ภายในอีเมลนะคะ อันนี้เป็นอีเมลที่เขาส่งมา ภายในอีเมลก็จะมีรายละเอียดต่างๆว่าเราควร add Skype เขาไปก่อน แล้วก็ไปแนะนำตัว แล้วก็สิ่งที่ควรเตรียมแบบอุปกรณ์หูฟังเครื่องอิเล็กทรอนิกส์ต่างๆนะคะ แล้วเขาก็จะมีคำถาม ใช่ค่ะ พี่เอเจนซี่เขาก็จะมีคำถามมาให้ว่าเขาจะถามเราประมาณไหน ให้เราเตรียมคำตอบไว้ จะได้ไม่หลงอะไรประมาณค่ะ แล้วก็เราจะได้เตรียมคำตอบไว้นะคะ ค่ะเราก่อนหน้านี้นะคะ เราก็จะได้มีการเตรียมตัวในการสัมภาษณ์ก็คือเราจะ list คำถามไว้เยอะๆเลยค่ะ เราจะดูจาก YouTube ดูจากคนที่เขามารีวิวว่าเขาเจอคำถามอะไรบ้าง อะไรแบบนี้ค่ะ แบบอันนี้ก็จะเป็นคำถามที่เรา list ไว้ แล้วก็เขียนคำตอบไว้แบบเยอะมากแบบเยอะมากจริงๆ อันนี้ก็คือยังเขียนไม่หมดเลยนะคะแบบว่า แล้วก็จากอีเมลของทางเอเจนซี่นะคะ ก็จะมีคำถามเตรียมไว้ให้เหมือนกันว่าแบบเขาจะถามประมาณไหนเป็นแนวทางให้เราประมาณนี้ค่ะ ค่ะ ตอนนี้ก็เป็นเวลา 11:35 นาทีก็คือเราจะใช้เวลาทั้งหมดเนี่ยในการเตรียมตัว เตรียมใจ เพราะว่าตื่นเต้นมาก แล้วก็เราจะรอสัมภาษณ์ตอน 4:30 ค่ะ แล้วตอนนี้ก็ขอตัวไปเตรียมตัวก่อนนะคะ บ๊ายบาย ไปเจอกันอีกทีตอนสัมภาษณ์ค่ะ
2,000 years later.
กลับมาแล้วค่ะทุกคนตอนนี้นะคะเป็นเวลา 16:19 นาทีก็คือเราจะต้องทักไปแนะนำตัวกับคนที่จะมาสัมภาษณ์เราก่อนนะคะ คำถามทั้งหมดที่เราได้ list ไว้แบบว่าได้เตรียมการไว้ก่อนอันเนี้ยสรุปคือได้ทั้งหมด 45 คำถามคือแบบเยอะมากแต่ถามว่าจำได้หมดไหมจำไม่ได้หมดค่ะ <laughs> มันเยอะจริงๆแล้วก็ จะตอบตามความเข้าใจของเราอะไรอย่างนี้ โอเคเมื่อกี้ส่งข้อความแนะนำตัวไปแล้วอันนี้พูดไว้ก่อนนะคะเผื่อแบบหลายคนที่เข้ามาดูก็จะคิดว่าเฮ้ยเก่งอังกฤษแน่เลยแบบสำเนียงดีแน่เลยถึงกล้ามาทำคลิปอะไรแบบนี้ก็คือไม่ใช่เลยค่ะไม่ใช่เลยเราแบบว่าไม่ได้เก่งอังกฤษเลยแล้วก็สำเนียงก็ไม่ได้ดีเลยก็คือเราแค่อยากทำคลิปที่แน่คือเก็บไว้ให้ตัวเองดูว่าเราอ่ะเคยทำอะไรแบบนี้แล้วก็ เผื่อเป็นแนวทางให้ของคนรุ่นต่อไปแบบเข้ามาดูว่าแบบสัมภาษณ์เป็นยังไงบ้างมีคำถามอะไรบ้างแบบนี้นะคะก็ตอนที่เรา ก็ตอนที่เราทดสอบระดับภาษานะคะเราได้ระดับ intermediate ค่ะก็คือระดับปานกลางใช่ค่ะก็อยู่ในระดับนี้ก็คือพอสื่อสารได้อะไรประมาณนี้ <sighs> ตอนนี้ตื่นเต้นมากใกล้แล้วอ่ะเหลืออีกไม่ถึง10 นาที เป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะ
Hello. Can you
Hi.
Hi? Can you hear me in Korea?
Yes, again.
Can you hear me?
You can hear me.
Yes, I can hear you. You can.
Okay, good.
Okay. How are you?
I'm fine. How about you?
Yeah, I'm very well. Thanks for asking.
Okay. Well, I am Aina and I work for Cultural Exchange Bridge.
Oh, okay, nice to meet.
So today is just a brief interview. Nice to meet you as well. So can you tell me a bit more about you?
Yes. Well, my name is Walapapa Pensakun. You can call me Marin as my nickname. I'm studying in fifth year in major meteorological engineering in engineering faculty at Suranari University of Technology from Thailand.
In which semester are you now?
So, pardon?
In which semester are you now?
Oh, bachelor degree.
Okay.
Okay.
So why do you want to join this program?
Yes. The big reason is I want to improve my English skill. Yeah, I want to gain new experience and meet new friends, exchange culture with foreign friends. Yeah, I want to travel abroad as well.
So why do you want to improve your English?
Because English language is important in the world, and when I apply the job in the future.
Okay. So, which job do you want to do in the future?
I want to do as engineering about jewelry making. Yeah.
Okay. And which job do you want to do in this program?
Oh, I apply this work because I want to do a cashier position. Yeah. It will be my new experience. I never done it before.
Okay. So, what job have you already done before?
Yes, I used to work at coffee shop and clothing store and crepe shop.
Okay. Well, what's your plan when this program is finished?
Oh, end of job. Yeah, end of job or when I back to Thailand.
Yeah.
Oh, when I back to Thailand.
When you will be back in Thailand, what do you plan to do?
Oh, yeah. I will join the graduation ceremony in November, and then I apply for job in the company that I internship.
Okay. So, can you tell me more about your personality, please?
Oh, <laughs> I'm a patient person because I used to work for 3 times for my life, and I good at smile. I can smile in very situation.
Okay.
<laughs>
And how about your weaknesses?
Maybe it's shy. <laughs> I'm shy to speak to each other. I want to improve this. Oh,
Okay. Well, as I told you, this is just a brief interview. So thank you so much for your time.
oh,
It has been nice to meet you.
okay. Thank you for the interview today. <laughs>
You're welcome. Have a good day. Bye bye.
Bye bye. See you in USA.
See you.
ทุกคนจบแล้ว ถามน้อยมาก และถามนิดเดียวแบบ แล้วคือปกติอะพอสัมภาษณ์เสร็จใช่ไหม เขาจะมีแบบว่า เออ คุณมีอะไรแบบจะถามฉันไหมอะไรอย่างเงี้ย คือเราอะเตรียมคำถามไว้ถามเขาเยอะมาก เพราะว่ามันมีหลายอย่างที่เราสงสัยเกี่ยวกับงาน เกี่ยวกับการเดินทางอะไรแบบเนี้ย คือแบบเขาไม่ให้โอกาสเราถามเลย เจอคำถามนิดเดียวก็จริงแต่เป็นคำถามที่เราไม่คิดว่าเขาจะถาม ใช่ แต่ว่าถามว่ามันอยู่ใน list ที่เราเตรียมมาไหม มันก็อยู่ใน list เหมือนกัน คือเราเตรียมมาประโยคแบบไหนอะไรเงี้ย คือเราก็ไม่ได้ตอบตามที่เราเตรียม เพราะตื่นเต้นมาก เราสัมไป4 นาที 4 นาที 54 วิก็ถือว่าน้อยมาก แล้วก็ไวมาก เสร็จแล้ว โล่งใจละแต่ก็ถามว่าตัวเองทำได้ดีไหมก็คือ สำหรับเรา ไม่ดีเลย เรารู้สึกว่าเราตอบน้อยอ่ะ เราควรแบบตอบเยอะกว่านี้ แล้วก็ อีกอย่างหนึ่งที่เราแบบชะงักแบบตอบไม่ถูกเลยก็คือ weakness ก็คือเขาถามว่าจุดอ่อนของเราคืออะไร จะบอกว่าอันเนี้ยพลาดมากที่ไม่ได้เตรียมมา เหมือนมันมีของสองคำถามต่อกันใช่ไหมเขาถามว่า personality ของคุณอะแบบว่าเออช่วยอธิบาย แบบบุคลิกภาพของคุณ จริงๆอะเราก็ไม่ค่อยรู้ตัวเองหรอกว่าเป็นคนยังไงตอบแบบตะกุกตะกักมาก เออแล้วเขาก็เลยถามต่อแล้วว่าจุดอ่อนคืออะไรอะไรอย่างเงี้ย ลงไปอีกด่านหนึ่งแล้ว สำหรับใครที่ดูมาถึงตรงนี้นะคะ เรารู้สึกขอบคุณมากๆที่ดูจนใกล้จบแล้ว หลังจากนี้ก็เดี๋ยวก็จะมีคลิปต่อๆไปของซีรีส์ Work and Travel ของเรานะคะ ก็อย่าลืมฝากติดตามด้วยนะคะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ แล้วก็กดติดตามให้ด้วย แล้วก็เจอกันในวิดีโอหน้าค่ะ บ๊ายบาย